เปิดร้านอยู่ตำรวจมาบอกว่า โทษนะครับ ถึงเคอร์ฟิวแล้วครับต้องปิดร้านครับมันก็ต้องอย่างนั้น <laughs> เราเข้าใจผิดเนาะนึกว่าให้เปิดถึงตี 3แล้วปิดตี 3ตี 4ตี 5สรุปก็คือเขาให้ปิด เที่ยง5 ทุ่ม 5 ทุ่มก็เป็นเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3แล้วให้เปิดร้านตี 4อย่างเงี้ยเหรอ ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละก็เดี๋ยว จำเป็นเหลือเกินที่จะต้อง เปิดร้านตี 3เปิดร้านตี 3ก็ทำความสะอาดร้านไป ขัดแล้วขัดอีกขัดแล้วขัดอีกเหมือนคนเมาม้าไปเลย เหมือนคนดีดไปเลยขัดอยู่นั่นแหละ ใช้แปรงอันใหญ่มันจะเสร็จเร็วมึงไปเอาแปรงสีฟันมาเลย ดีไหม ก็ต้องอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า เข้าใจกันผิด ต้องอยู่รอคุยกับตำรวจเพราะเดี๋ยวลูกน้องคุยไม่ถูกก็คือเพิ่ง เปิดร้านตอนเนี้ยเพิ่งปิดเวลาเนี้ย ก็อยู่ดีๆจะทิ้งร้านไปเลยก็ไม่ได้ก็ต้อง อยู่รอ ต้องทำความสะอาดก่อนอ่ะตอนนี้ก็เริ่มทำความสะอาดละ แย่จัง แย่จังตังอยู่ครบ แย่ตังตังอยู่ครบ ไม่ดีเลยอ่ะ ลูกค้านั่งกินอยู่ก็โดนไล่กลับลูกค้าเพิ่ง เลิกงานจากห้างมาก็เซ็นทรัลก็จะปิด4 ทุ่ม 4 ทุ่ม แล้วก็เต๊ะเต๋เต๊ะเต๋กว่าจะออกจากห้างกว่าจะอะไรก็ประมาณ4 ทุ่มครึ่งแล้วก็มาถึงเมื่อกี้ก็5 ทุ่มกำลังนั่งกินเลย โดนไล่กลับบ้านเฉยเลย สงสารลูกค้าแล้วลูกค้าได้กินจนอิ่มปะ อิ่มแล้วเหรอ เขา1 แถม 1ปะ ลูกค้ามากี่คน ลูกค้ามา2 คนก็4 จาน กินคนละ2 จานก็เป็น4 จาน เกาเหลาด้วย จัดไปตามนั้น จัดไปตามนั้น ก็ เขาทำไม่ได้อะ มันกฎหมายก็บอก รอ5 ทุ่ม เดี๋ยวก็นั่งเล่น ไปนั่งเล่นนอนเล่นนั่งเล่นโทรศัพท์ไป Wi-Fi เรามี Wi-Fi เราแรง ประมาณนั้น แต่จริงๆ ทำไงได้ เป็นอย่างนี้เนาะ <sighs> ก็ถึง เท่าไหร่อ่ะ 5 ทุ่มถึงตี 3มันเป็นช่วงที่ ไวรัสโควิดนะครับ เจริญเติบโตสูงสุดแล้วก็มีพละกำลัง <laughs> ที่สามารถจะกระโดด เข้าไป หาคนได้ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ไวรัสโควิดแข็งแรงก็คือเที่ยงคืนถึง ช่วงตี 3จะเป็น รัฐบาลทำถูกแล้วครับรัฐบาลทำถูกแล้ว ผมยินดีทำตามครับผมยินดีทำตามแต่วันนี้พลาดไปหน่อยเดี๋ยวทำความสะอาดร้านสักครึ่งชั่วโมงนะครับหรือชั่วโมงหนึ่งก็ไม่รู้เพราะเพิ่งปิดเมื่อกี้นี้ปิดตอน 5:45 ตายละ ตายละ ตอนนี้ประกาศเคอร์ฟิวคอร์ฟิว ลูกน้องก็แย่ ก็ตามนั้นนะครับ ปิดก็ปิด ปิดก็ปิด ก็อำลาไปด้วยนี้แหละครับ เศร้า เศร้าใจ พรุ่งนี้ตี 3เจอกัน พรุ่งนี้ตี 3เจอกัน จะไลฟ์สดตั้งแต่ตี 3เลยมึงเพิ่งกินกาแฟไปเมื่อกี้ดีดมากขอบอกดีดสุดๆ ถ้าเยี่ยวออกมานี่เป็นสีฟ้าแน่เลยไม่ใช่สีม่วง <laughs> สีฟ้าแน่เลยไม่ใช่สีม่วง เดี๋ยวต้องยึดเอานั่นมายึด เซ็ง นั่งรอตำรวจ งั้นก็อำลาไปด้วยภาพนี้ครับภาพความเศร้าสวัสดีครับ